แกะออกเลยเหรอ มีผ้าปัดฟืนมัน สวัสดีค่ะ กิ๊กอินเมกานะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของกิ๊กหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะคะ วันนี้กิ๊กก็จะมาทำคลิปตามคำขอหลายๆ คนอยากให้กิ๊กใช้เตาพิซซ่าที่เราได้ทำตอนที่มารอบที่แล้วนะคะ ตื่นมาก็รีบจุดไฟในเตาเพื่อฆ่าเชื้อก่อนเลยค่ะ ทุกคนก็น่าจะต้องรออีกสักพักหนึ่งกว่าเตาจะร้อนได้ที่แล้วก็ฆ่าเชื้อได้สนิทนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่าเขามีรอยแตกนิดนึง อย่างที่กิ๊กบอกนะคะว่ากิ๊กใช้เป็นปูนธรรมดาแล้วก็โอบด้วยโคลน ซึ่งเป็นโคลนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นดินเหนียวสำหรับใครที่อยากทำตามกิ๊กก็อยากจะแนะนำว่าให้เลือกวัสดุดีๆนะคะ เพราะว่าตอนที่กิ๊กมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเวลาจำกัด แล้วก็ที่บึงกาฬอะเนาะไม่ค่อยมีวัสดุก่อสร้างที่หลากหลายนะคะ ก็เลยเลือกใช้เท่าที่มีทำให้เตาของกิ๊กเนี่ยตอนนี้เริ่มมีรอยแตกร้าวแล้วนะคะ แล้วก็ตรงพื้นเตาเนี่ยเขาเป็นดินโคลนนะคะ ทุกคนพอเขาแห้งเขาก็เริ่มจะแตกนิดนึงกิ๊กก็จะพยายามทำพิซซ่าบนด้านเตาที่ยังไม่แตกนะคะ เอาล่ะแต่ว่าก่อนที่กิ๊กจะไปทำพิซซ่าเหลืออีกหลายขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือจุดไฟฆ่าเชื้อในเตาก่อน และกิ๊กก็จะมาทานข้าวเที่ยงนะคะ วันนี้อยากจะมาอวดทุกคนนิดนึง เพราะว่ากิ๊กได้กินอะไรที่กิ๊กอยากกิน อันดับแบบต้นๆเลย นั่นก็คือ จีกระปูนา นี่ โอ้ปูนาปิ้งนะคะ จีบนไฟเนี่ยหอมๆเลย แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ ดูความน่ากิน ก็จะจิ้มกับข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ นี่ขอชิมก่อน แต่ว่ากิ๊กต้องไปดูไปรษณีย์นิดนึง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะส่งของนะคะสำหรับใครที่สั่งน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเข้ามากิ๊กก็ส่งให้ทุกวันเลยนะคะ ทุกคนมีรถไปรษณีย์มารับที่บ้านทุกวันเลยเหยาะซอสฝาเขียว แล้วก็ข้าวเหนียวจิ้มเลยค่ะ
ปูนาขาเกโอกินบ่
จ้ำกระดองปูนา ต้องเลือกเอาตัวที่เป็น <laughs> ยัง
มันหนีบมือโอ้ยยังตัวใหญ่
นี่ตัวนี้ มาดูไข่ของนางโรยเกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จิ้มเลย โอ้
ๆเอาไว้
my god กินแค่นี้ก็อิ่มอร่อยนะคะ กินแค่นี้จริงๆ มื้อเที่ยงวันนี้ เดี๋ยวมื้อเย็นเราจะกินพิซซ่ากัน
คือบ่เอาน้ำมันบักพร้าวมาโรยลงสิครับ
<laughs> กินแล้วน้ำมันมะพร้าวมื้อเช้าเนี่ย ก็เลยไม่ได้กินข้าวเช้าไง มากินข้าวเที่ยงแทน มีมันแบบนี้ทุกตัวเลย ให้ดูใกล้ๆ
บ่น้ำตาลใส่สะท้อนจากอาเทน้ำปลาหลานจังเลย เราเชื่อแพ้กูนี่ โตไม่ได้ไปบ่ได้ หน่อยดองไม่ได้ บางคนก็จะต้มน้ำใส่น้ำปลา กินแล้วร้อนขาเต้าเลย
มันดีเนาะ กิ๊กก็จะมาเตรียมแป้งพิซซ่าค่ะทุกคน วันนี้มี 2 สูตรด้วยกันเลย เป็นแป้งพิซซ่าแบบสำเร็จนะคะ กิ๊กไม่ต้องใส่อะไรเลย ไม่ต้องใส่ยีสต์ ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่เกลือเลย เพราะว่าเติมแค่น้ำก็ทำพิซซ่าได้แล้วนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ขายนะทุกคน เป็นการทดลองนะคะ เพราะว่ามี 2 สูตร ทดลองว่าสูตรไหนจะดีกว่ากัน สูตรที่ 1 ใส่ลงไปเลย ใส่ประมาณครึ่งถุงนะคะ แล้วก็กิ๊กก็ไม่ได้ตวงน้ำด้วย เพราะว่ากิ๊กสามารถที่จะดูได้เลยว่า texture แบบไหนใช้ได้แล้วนะคะ ลักษณะหลังจากที่กิ๊กได้ทดลองนวด กิ๊กรู้สึกว่าแป้งเขาค่อนข้างที่จะไม่เหนียวมากนะคะ เขารู้สึกเหมือนทำคุกกี้เลย ยังไม่เหมือนแป้งพิซซ่าที่เราทำขายที่อเมริกา ไม่ค่อยแบบเนี่ย ถ้าดึงออกจากกันได้ง่ายๆแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยเหมือนของเรา แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน หลังจากที่เราพักเขาไว้ 45 นาที กลับมาเขาก็อาจจะพร้อมนะคะ แล้วก็อาจจะรสชาติใกล้เคียง นี่วิธีการยืดแป้งก็ง่ายๆค่ะทุกคน พับมาแล้วก็ดันเข้าออกไปนะคะ แล้วก็สลับข้าง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยความแป้งเขาไม่ค่อยจะยึดกันเท่าไหร่นะคะ แป้งเขาไม่ค่อยยึดกันดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็มาม้วนๆแล้วก็ กิ๊กพยายามที่จะม้วนให้หน้าเขาตึงแล้วนะ แต่ว่า มันยังทำไม่ได้นะคะ หนักใจ เดี๋ยวพักไว้ก่อนค่ะ นี่ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปสูตรที่2ค่ะ เนื้อแป้งก็คล้ายๆกันนะคะ พอจับดูก็มีความรู้สึกถึงเม็ดเกลือด้วยค่ะ นี่ทุกคน เห็นเลยว่ามีเกลือปนๆอยู่ อ่ะ เสร็จแล้วกิ๊กก็จะค่อยๆเติมน้ำนะคะ เกลือเม็ดใหญ่ด้วย มันมีความแบบ ไม่เกาะตัวกันเลย อ่ะ ได้แค่นี้นะ ประมาณนี้ ต่อไปกิ๊กก็จะมาลองแป้งสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่นำมาจากอเมริกาค่ะทุกคน มาดูกันซิว่าสูตรไทยทั้งสองสูตรเนี่ย กับสูตรอเมริกาสูตรหนึ่งอันไหนจะดีกว่ากันค่ะ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเขาจะแยกมานะคะ แยกชีสแล้วก็ ชีสว่าสั้นแยกยีสต์ นี่ก็คือยีสต์นะคะ ที่เขาแถมมาให้ เขาจะไม่ปนมานะทุกคน เนี่ยเราก็โรยใส่ไปเลยนะคะ โหเยอะมากเลยนะเนี่ย อ่ะ ให้เขาเข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าแบบไหนจะอร่อยที่สุดเราก็ต้องมาดูอีกทีนึง อันนี้กิ๊กซื้อมาจากวอลมาร์ทก็อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับ โลตัสบิ๊กซีบ้านเราละค่ะ หรือว่าแมคโครเนาะเขาก็จะมีของเยอะมาก และส่วนมากก็จะเป็นของใช้สอยอาหารนะคะ แล้วก็เสื้อผ้านวดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่กิ๊กก็จะปั้นให้เป็น2ก้อนแบบนี้ แล้วก็จะพักไว้เหมือนกัน 45 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เวลาผ่านไปสักพักตอนนี้เตาก็น่าจะพร้อมแล้ว แต่ว่ากิ๊กอยากจะให้มาดูสภาพเตาของกิ๊กก่อนทุกคน นี่เด้อ เตาปริจนจะไม่ไหวแล้วนะคะ อย่าหาทำเนาะ เข้าไปดูคลิปที่กิ๊กทำได้แต่อย่าทำตามนะคะ วันนี้ก็ใช้ปูอัดใช้ไส้กรอกธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นแบบบ้านๆหาได้ตามร้านทั่วไปแถวนี้เลย และตอนนี้ก็ได้เวลามาลุ้นแป้งกันแล้วค่ะทุกคนว่าจะใช้ได้หรือเปล่าบอกเลยว่ากิ๊กก็จะลุ้นไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ นี่คือแป้งก้อนที่หนึ่งที่กิ๊กเตรียมไว้นะคะ นี่มาร์กเอาไว้ด้วย กิ๊กก็จะมาลองใช้ก่อนเลย พักไว้แล้วนะคะ 45 นาที เขามีความแบบไม่ค่อยมีอากาศข้างในนะคะ มีความแน่นมากเลย ไม่รู้เหมือนกันจะออกมาเป็นยังไง แถมคล้ายๆกับดินน้ำมันที่แห้งแล้วอะ่ะ สูตรแป้งที่ร้านเราทุกคนได้เห็นบ่อยแล้ว วันนี้กิ๊กก็เลยจะมาทดลองสูตรใหม่ๆให้ได้ดูค่ะ ก็ไม่รู้จะ work หรือเปล่า แต่ก็ดูไปด้วยกันเนาะ มันยืดไม่ได้เลยทุกคน กิ๊กรู้สึกว่าถ้ากิ๊กดึงมันเนี่ย ก็คือ <gasps> ไม่ได้เลย โชว์เทคนิคการควงแป้งไม่ได้แน่นอน วางในตรงที่กิ๊กทำความสะอาดไว้เรียบร้อยนะคะ สังเกตว่าเตาข้างในก็แตกแล้วนะคะทุกคน ฝั่งที่ยังไม่แตกกิ๊กก็พอทำพิซซ่าได้บ้าง และนี่คือแป้งสูตรที่หนึ่งนะคะ อบออกมาแล้ว แข็งโป๊กเลยอะ่ะ ใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกคน เอามากินเปล่าๆยังไม่ได้เลย ต่อไปก้อนที่สองก็เหมือนกันค่ะ นี่ รอบนี้กิ๊กก็จะพยายามใส่ท็อปปิ้งลงไปนะคะ แต่ว่าจะใส่นิดเดียว เพราะว่ากลัวเขาไม่สุกแล้วก็เสียของด้วย ใส่เป็นชีสตามลงไปค่ะ หอมมากเลยเลย ซอสพิซซ่าก็เป็นแบบสำเร็จนะคะ กลิ่นหอมดีมาก เนี่ยใส่แค่นี้พอ และนี่คือสภาพของถาดที่สอง ก็ยังมีความด้านนะ และนี่คือความหวังสุดท้ายของกิ๊กวันนี้นะคะ ความหวังสำหรับการทำพิซซ่าแล้วได้กินพิซซ่านะ แต่เรื่องของการ test แป้งวันนี้บอกเลยว่าไม่ได้นะคะ ทุกคนจะต้องทำสูตรใหม่ แล้วก็จะต้องติดต่อโรงงานที่เขาเป๊ะจริง ๆ เดี๋ยวกิ๊กให้ทุกคนดูดีกว่าว่าแป้งที่กิ๊กแบบลองใช้แล้วเป็นยังไงมันจะพองดีมากเลย นี่คนนี่คือปฏิกิริยาของยีสต์ที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ วางลงไปเลยแล้วก็กดกดกดเขานิดนึง อันนี้ก็ไม่ใช่สูตรที่เราใช้ทำที่ร้านนะคะ เป็นสูตรที่ถ้าใช้สำหรับเตาอเนกประสงค์ เตาอบพิซซ่าที่เป็นเตาไฟฟ้าที่บ้านเนี่ย จะเหมาะมากเลย เดี๋ยวกิ๊กได้สูตรที่นิ่งแล้วกิ๊กสั่งแป้งดีๆมาแล้วกิ๊กก็จะทำแจกเด็กๆ เหมือนที่กิ๊กเคยทำในคลิปที่แล้วตอนที่มาสร้างเตาพิซซ่านะคะ นี่เห็นไหมทุกคนแป้งพิซซ่าของจริงจะต้องยืดได้แบบนี้นะคะ เนี่ย จะต้องไม่ขาดเป็นรูง่ายแล้วก็เป็น แข็งๆเหมือนคุกกี้น่ะ เมื่อกี้ก็มีสายข้าวจากเคอรี่กำลังจะมาส่งแป้งพิซซ่าล็อตต่อไปเพราะว่ากิ๊ก test หลายล็อตมากทุกคน หลายขนาดหลายแบรนด์หลายแบบ กว่าจะได้แบบที่ชอบจริงๆ ถึงจะเอามาแนะนำทุกคนได้นะคะ นี่ชีสยืดๆเลย ราดมายองเนสสักนิดนึง เพิ่มรสชาตินะคะ นี่ใส่หลายๆเลย กิ๊กจะมาชิมให้ทุกคนได้ดูนะคะ เป็นพิซซ่าสไตล์ที่กิ๊กทานตอนเด็กๆเลย เป็นแบบแป้งเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆกับขนมปังนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ ไม่เชิง นุ่มค่ะอร่อย มีปูอัด
อืม
อร่อยกันคนละแบบกับพิซซ่าที่กิ๊กทำขายนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนกิ๊กมา test แป้งให้ทุกคนได้ดูกัน ก็มีหลายสูตรเลย แต่ละสูตรก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะคะ และกิ๊กก็จะ test ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีมาทำพิซซ่าแจกเด็กๆที่หมู่บ้านด้วย ก็รอติดตามชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้กิ๊กขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
น่ารักกระทัดรัดมากเลย
นี่แป้ง ให้ดูแป้งแบรนด์ต่อไปแบบแวบๆ